สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะพบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลขเก้านะคะประจำเดือนตุลาคมค่ะก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆนะคะไปดูการถอดรหัสชีวิตของดวงชะตาของคุณกันก่อนค่ะเราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลขสองหลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมค่ะของชาวเลขเก้านะคะชาวเลขเก้าคือคนเกิดวันที่เก้า สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเจ็ดในเดือนตุลาคมนี้นะคะจะว่าดีก็ดีนะแต่จะว่าไม่ดีก็ว่าไม่ได้แต่มันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเองนะคะคือชาวเลขเก้าเนี่ยการงานก็ทำไปได้เรื่อยๆมันอาจจะดีบ้างกระท่อนกระแท่นบ้างนะคะแต่โดยรวมอะค่ะมันก็ทำไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้อะนะคะมันอาจจะไม่ถึงกับดีเลิศนะคะเต็มสิบให้เจ็ดให้แปดอ่ะถือว่าต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะยิ่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ถือว่ามันขยับขึ้นกว่าเดิมแล้วเพียงแต่คุณอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เป้าที่ฉันหวังเอาไว้นะคะมันก็ใกล้แล้วแหละยังไงมันก็ถือว่าดีกว่าเดิมแล้วก็มันอยู่ที่ว่าคุณจะมีหัว create ไอเดียความคิดหรือพลิกแพลงมันแค่ไหนนะคะต้องลุกขึ้นมาพลิกแพลงมันด้วยเนาะอย่ารอดวงอย่างเดียวนะคะส่วนใครที่อยากจะสมัครงานใหม่ช่วงนี้ก็มีโอกาสเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้จะไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดดังนั้นให้มองกว้างออกไปเราเคยถนัดอะไรเราเคยทำงานประเภทไหนอาจจะต้องฉีกออกไปลองไปดูในองค์กรหรือในสิ่งที่ในตำแหน่งหน้าที่นะคะที่เราไม่เคยทำมาก่อนแต่มันเรียนรู้ได้ไงถ้าเราได้โอกาสจังหวะตรงนั้นรีบคว้าเอาไว้นะคะมันจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำให้คุณก้าวต่อไปได้อย่างดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของการเงินการเงินของชาวเลขเก้าเนี่ยค่ะเป็นการเงินแบบที่สมัครใจเป็นหนี้นะคะคือว่ามันมีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณอยากจะได้ข้าวของชิ้นใหญ่หรืออยากจะซื้ออะไรบางอย่างที่มันจะต้องเป็นหนี้สินระยะยาวอะค่ะโอเคคุณ ติดต่อสถาบันการเงินผ่านแน่นอน ผ่านฉลุยเลยในการที่จะขอกู้เงินจากสถาบันการเงินนะคะแต่นั่นแหละก็คือการสมัครใจที่จะเป็นหนี้ระยะยาวแต่ส่วนรายได้รายได้ช่วงนี้ก็ยังถือว่าชักหน้าถึงหลังนะคะมีเงินให้ใช้จ่ายอยู่ตลอดไม่ได้ลำบากเดือดร้อนอะไรแต่เป็นรายได้ที่ต้องนำไปจ่ายเพื่อความรับผิดชอบทั้งรับผิดชอบต่อตัวเองนะคะทั้งรับผิดชอบต่อคนในครอบครัวมันก็เลยทำให้ไม่เหลือเก็บนะคะเป็นการจ่ายเป็นการหามาได้แล้วก็ต้องจ่ายต้องชดใช้ต้องนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยทีเดียวค่ะทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยแต่คุณหาได้นะคะดังนั้นก็เลยอย่าไปร้อนอกร้อนใจกับมันเนาะนะคะเดี๋ยวปีหน้ายิ่งจะดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะสำหรับชาวเลขเก้านะนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของความรักในเดือนตุลาคมนี้ค่ะชาวเลขเก้าอาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่าแฟนไม่เห็นรักฉันเลยรู้สึกว่าคู่ครองคนรักมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าคุณคิดไปเองไม่มีหรอกแต่มันเป็นภาวะอารมณ์อะค่ะภาวะอารมณ์ที่จะรู้สึกว่าอยากเรียกร้องความสนใจแล้วอยากให้คนที่เรารักที่เราใกล้ชิดเนี่ยเห็นคุณค่าเห็นความดีของเราอะทีนี้พอเขาไม่พูดเราก็เลยคิดไปใหญ่เลยทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การมโน คิดไปเองคิดเยอะนะคะ ปัญหารักไม่ได้มีอะไรเลย และไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ด้วยนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเร้นเขาไม่มีคนอื่นด้วยนะดังนั้นอย่าคิดเยอะอย่ามโนเยอะนะคะ คนที่เป็นแฟนกันเกือบแล้วเกือบจะได้จูงมือเข้าพิธีแล้ว แต่อาจจะ ต้องกระตุ้นหน่อยนะถ้าคุณเป็นชาวเลขเก้าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งกระตุ้นคุณในเรื่องของความรักคุณถึงจะรู้สึกอ๋อเหรอเหรอเหรอต้องเอาอย่างนั้นเหรอจะต้องแต่งงานใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีแฟนเป็นชาวเลขเก้าคุณต้องกระตุ้นเขาเยอะๆไม่พูดไม่ได้ให้ชาวเลขเก้าคิดเอาเองว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะคิดไม่ได้หรอกนะคะเขาก็จะปล่อยเรื่อยๆยืดเยื้อยาวนานไปอีกนะคะแต่จริงๆอ่ะเป็นจังหวะดีนะที่จะคุยกันแล้วได้กระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะส่วนคนโสดมีโอกาสเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นแล้วก็มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณพาตัวเองออกไปเจอสังคมที่มันแปลกใหม่มีผู้คนเยอะๆหรือย้อนรอยกลับไปแบบว่าไปเจอเพื่อนในสมัยเรียนมีการเลี้ยงสังสรรค์อะไรเพื่อนร่วมการเรียนมาอะไรเหล่านี้นะคะได้เลยแนะนำให้ไป มันอาจจะเจอเพื่อนใหม่ๆหรือเพื่อนเก่านี่แหละพาไปเจออีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นการเปิดโลกใหม่ๆที่จะเจอแฟนได้ในอนาคตค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะให้คุณเจอคนดีๆส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะถือว่าดีกว่าคนอื่นแล้วนะคะถ้าจะเป็นก็เป็นนิดเป็นหน่อยเช่นปวดหัวเป็นหวัดซึ่งจะไม่จำเป็นต้องกินยาพักผ่อนให้ดีไม่เครียดนอนหลับให้ปกตินะคะนอนให้เยอะก็ได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะส่วนเรื่องโชคลาภไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าไม่มีโชคไม่มีลาภจากการเสี่ยงนะคะไม่มีหนี้ถือว่าไม่มีปัญหาแล้วนะคะถือว่ามีโชคลาภแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหวยรวยเบอร์อะไรนะคะแต่ถ้าอยากได้สิ่งดีๆอาจารย์แนะนำว่าให้ใส่หินลาพิสลาซูรีนะคะสีน้ำเงินลาพิสลาซูรีก็ได้คยาไนท์ก็ได้นะคะจะช่วยอุดรูรั่วทางด้านการเงินจะทำให้คุณมีสติมีสมาธิในการทำงานแล้วก็ในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะเอาล่ะเนี่ยคือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับดวงชะตาของชาวเลขเก้านะคะซึ่งจริงๆแล้วนะต้องบอกเลยว่าชาวเลขเก้าเนี่ยถือว่าดวงดีกว่าชาวเลขอื่นๆแล้วค่ะเพราะคุณไม่มีศัตรูที่ไหนศัตรูอยู่ที่ตัวเองเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณอยากรู้ดวงชะตาโดยเฉพาะเจาะลึกของตัวเองของชาวเลขเก้าเองเนี่ยค่ะอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วนะอาจารย์ทำคลิปเจาะจงตั้งแต่ชาวเลขหนึ่งจนถึงชาวเลขเก้าแยกเป็นคนละคลิปเลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วไปเปิดดูแล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนเราด้วยนะอย่ารู้คนเดียวนะคะและก็อยากรู้เรื่องของชาวเลขไหนเปิดฟังได้เลยเปิดชมได้เลยนะคะหรือจะมีสอบถามเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ